แตนได้แผ่นทองที่เขาติดเคสโทรศัพท์
หลังจากนั้นคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อฮะมีงานเกี่ยวกับ
ใช่
องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเข้ามาตลอดเลย
ก่อน
องค์พระประธานที่นี่ท่านมีชื่อไหมคะ
อ่า พุทธโสรสมุนีขอเรื่องอ่าสุขภาพ เดี๋ยวเราพาขึ้นไปชมสรีระสังขารท่าน
อ๋อ
ครับครับ
ยังอยู่นะครับ
ที่บอกกันว่าไม่เน่าไม่เปื่อย
เน่าไม่เปื่อย
ไม่ว่าจะในด้านใดด้านหนึ่งได้ทุกประการ
เรื่องงานก็ได้โชคลาภก็ได้
เมตตาโชคลาภการงานค้าขาย
สุขภาพ อ๋อได้หมดเลย
ได้หมดได้หมด ใช่
ต้นกำเนิดท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีอยู่ที่นี่ ขออ่าเรื่องการงานการเงินการเดินทางกิจการสุขภาพโชคลาภอันนี้คือรวมหมดเลย
สวยมากๆจริงๆคือคือผมจะบอกว่าสายบุญนะคุณควรจะมาสักครั้ง
อืม